ไข่เจียวน้ำมันยังไม่ร้อนมากนะคะสวัสดีจากบ้านนอกนิวยอร์กค่ะมาทำไข่เจียวกับน้องนิชาค่ะเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะไปตัดต้นหอมกันนะคะวิกาณ์โก้ cut scallion เอากรีนอ่อนเนี่ยโห่โญ้าเต็มเลยนะคะโอเคหนึ่งต้นเอาอีกไหมยีวันมอสเอาเดินเย้ โอ้ oh. so we making Thai o m e l e t right we beat the eggs two eggs with one teaspoon of light soy sauce and scallion green onion or vegetable you like now we have powder in there uh we yeah and then we with the quarter cup of vegetable oil now, where d o I put this and then โอ <Wow. S 1> ้น้ำมันยังไม่ร้อนมากนะคะแต่ว่าก็พอได้เนาะ กอว่าแม่ลืมอะไรรู้ป่ะแม่ลืมตะหลิวห้องนิชานะคะเนื่องจาก <c oughs> ขอบคุณที่ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งกันเข้ามาค่ะก็คือเนี่ยนะคะตัวเล็กแอบไปกินโดนัทบ้านยามาแล้วเราก็ mit, าไม่ค่อยชอบใจน,นิดหน่อยแต่ว่าก็เ<ร>น,นี่ยค่ะพยายาม<า>ให้เขาทำเองเขาจะได้กินเขาจะได้กินแบบ น้องก,กินอาหารด้วยไข่เจียวก็ยังดีค่ะที่ว่าให้แม่กลับกลับกลับไข่อ๋อน not yet มันยังไม่โอเค you can step back ยุคนี้ยูว่านะ step back น้องนิชากลัวนะคะ <c oughs> น้องนิชากลัวนิดหน่อย stay back ไข่เจียวเซ่ไข่เจียวไข่เจียวนี่แก่โอเคอ่ะ step back นอนนอนโอเคบอกว่านี่ขอาวมันเซี้ยก็พอได้นะก็พอได้นะคะอ๋อเยีก็กินกับเคชชอปหรือว่ากินกับ on top yeah you can do h a too h e r e go Thai omelet Thai omelet we can have with the rice we have rice b e r r y today น้องนิชาบอกว่าจะกินกับเคทชอปนะคะวันนี้เดี๋ยวดูซิว่าจะกินแค่เป่าก่อนนะลูกโบลูเป่าก่อนไม่ไม่บีฮะเออเป่าก่อนร้อนไหม อื mm ้ม hmm. อร่อยค่ะเซอร่อยค่ะเซอร์ฮอตอร่อยนี่อยูย่อิตวิดไรซ์สูอิตวิดไรซ์อักิร์ยำยำขอบคุณทุกการรับ,รบรชมนะคะเจอก,กันใหม่คลิปถัดไปจากบ้านนอกนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา <Thanks S 1> ค่ะ <for watching. S 1> สวัสดีค่ะเซอร์ thanks for watching bye